สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ สิบสาม หรือว่า อี พี ที่ สิบสาม แล้วนะครับที่ผมจะมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องการปลูกผมถาวร แต่ถ้านับกันในเรื่องของตัว อี พี ที่เป็นการซ่อมแซมมาเป็น อี พี ที่สองนะครับที่ผมจะมาอัปเดตในส่วนตัวการปลูกผมถาวร แต่รอบนี้เป็นรอบซ่อมนะครับซึ่ง อี พี ที่ผ่านมาเป็น อี พี ที่สอง ก็อัปเดตหลังปลูกผมซ่อมผ่านไปหนึ่งวันนะครับซึ่ง อี พี นี้ก็จะเป็นการปลูกผมซ่อมผ่านไปหนึ่งเดือน แต่จริงๆแล้วมันหนึ่งเดือนกับอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับถ้าครบหนึ่งเดือนก็คือวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับแต่ว่าผมกลับมาค่ำว่าจะทำคลิปไม่ได้ทำแล้วก็ติดทำงานยาวเลยนะฮะคลิปนี้ก็มาอัดคลิปกันที่ต่างจังหวัดด้วยแสงไฟอาจจะไม่เอื้อมหน่วยนิดนึงนะครับก็อยู่ที่โรงแรมนะเพราะว่าโรงแรมแสงไฟมันไม่เพียงพอนะครับก็มาตั้งกล้องอัดคลิปกันดื้อๆเลยนะครับเดี๋ยวผัดไปจะไม่ได้อัดคลิปครบหนึ่งเดือนจะเป็นสองเดือนไปนะครับก็เลยมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับเพราะว่าช่วงเดือนที่สองเนี่ยมันจะมีอาการช็อกร้อนมากขึ้นนะครับผมที่ปลูกมามันก็จะร่วงมากขึ้นเดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่เห็นผลลัพธ์ว่าเอ้ยหนึ่งเดือนมันเป็นยังไงนะครับอ่ะมาดูกันนะครับอันนี้คือหลังปลูกผมซ่อมผ่านไปในส่วนของตัวหนึ่งเดือนนะฮะ นี่ฮะถ้าปีเป็นสัดส่วนนะครับฝั่งนี้คุณหมอบอกว่าปลูกซ่อมอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะบางกว่านะครับฝั่งนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณนิดหนึ่งนะครับไม่เยอะมากก็แซมๆเข้าไปนะครับก็ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กราฟนั่นเองนะครับในการปลูกซ่อมมานะครับก็ในช่วงของตัวหลังผ่านไปสองสัปดาห์นะครับที่สามารถสระผมเอาสะเก็ดออกได้พอสระออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเส้นผมค่อนข้างที่จะแน่นนะครับเป็นที่น่าพอใจมากๆเลยสำหรับรอบที่สองนะครับแต่ว่าพอเข้าสู่สัปดาห์ที่สามเนี่ยเวลาสระผมมาเริ่มมีเส้นเส้นผมเนี่ยหลุดร่วงมากขึ้นนะครับก็เป็นการเขาเรียกว่าอาการช็อกร้อนนั่นแหละครับของตัวผมที่ปลูกมานะครับโดยเฉพาะสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับเวลาสระเนี่ยก็จะมีผมติดมือมาหลายเส้นเลยนะครับแต่ผมก็มาดูเส้นผมเนี่ยมันเป็นเส้นผมที่ปลูกเสริมเข้าไปนะครับรากผมมันจะไม่ออกมาแต่ว่ามันจะเป็นเส้นผมที่ขาดนั่นเองนะครับก็จะเห็นได้ว่าเดี๋ยวผมเข้าไปใกล้ๆการมันก็จะเห็นบางๆนิดหนึ่งแต่เดิมทีเนี่ยมันแน่นเลยนะฮะอันนี้ก็จะให้ดูกันนะครับนี่ฮะ ชัดๆเลยนะครับ และคำถามที่ว่าผมปลูกซ่อมมาเนี่ยเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมไหมนะครับไม่เสียนะก็คือว่าผมคุยกับคุณหมอตั้งแต่ที่ก่อนจะปลูกแล้วนะครับถ้ามันครบหนึ่งปีผมไม่แน่นนะครับเราก็จะมีการปลูกซ่อมให้ฟรีนะพอครบหนึ่งปีก็ไปตรวจนะครับมันไม่แน่นจริงๆนะครับคุณหมอก็ให้นัดวันแล้วก็ปลูกผมก็รีบนัดวันแล้วก็ได้คิวนะครับสิบเจ็ดตุลาก็ไปปลูกซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับส่วนคลินิกที่ผมปลูกปลูกที่ไหนอาจจะบอกเลยละกันคลินิกที่ผมปลูกคือ Cosmo Clinic นะครับเขามีสองสาขาผมปลูกสาขาเพชรเกษมเพราะว่า เดินทางจากต่างจังหวัดเนี่ยมันอยู่ชานเมืองไม่ต้องเข้าไปในเมืองค่อนข้างที่จะสะดวกนิดหนึ่งนั่นเองนะครับคุณหมอชื่อคุณหมอดิวเหมือนกับผมเลยนะครับผมก็ชื่อเล่นว่าดิวเหมือนกันนะครับก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆสมาชิกได้ดูกันเดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือตรงกลางนะเส้นผมมันก็ขึ้นมาแล้วนะครับด้านซ้ายนะครับแล้วก็ด้านขวาของของมือผมนะด้านซ้ายด้านขวาประมาณนี้นะครับผลลัพธ์ที่ได้เป็นที่น่าพอใจนะครับก็ถือว่ามาอัปเดตให้เพื่อนสมาชิกได้ดูกันแล้วนะครับคลิปต่อไปก็อยู่ในช่วงของตัวสองเดือนสามเดือนนะครับผมจะมาอัปเดตเรื่อยๆจนครบหนึ่งปีในการปลูกซ่อมนั่นเองนะครับก็จะได้ติดตามกันยาวๆเลยนะครับผมหวังว่าคลิปที่ผมทำไปเนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนที่มีปัญหาศีรษะล้านเหมือนผมนั่นเองนะครับก็เป็นคลิปที่ทำด้วยตัวผมเองนะครับไม่มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับก็พูดด้วยความเป็นจริงนะครับแต่ว่าผมก็ยังกินในส่วนตัววิตามินนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวพวกยาในส่วนของตัวบำรุงเส้นผมต่อเนื่องนะครับเพราะว่าที่บอกไปมันหยุดกินไม่ได้นะครับหยุดกินปุ๊บเนี่ยมันก็จะหลุดร่วงเหมือนเดิมนั่นเองนะครับก็คลิปนี้มาอัปเดตให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ